ศาสตราจารย์ ดร. Channarong พรรุ่งโรจน์ สมาชิกวุฒิสภา ประธานคณะอนุกรรมาธิการด้านศิลปะสร้างสรรค์ จัดเสวนาเชิงวิชาการเรื่อง กฏหมายภาพยนตร์ ความท้าทายและการปรับตัว โดยมีคณะกรรมาธิการ สมาชิกวุฒิสภา หน่วยงานภาครัฐและภาคเอกชน ผู้ทรงคุณวุฒิ ศิลปิน นักแสดง ผู้กำกับ และสื่อมวลชนเข้าร่วม การจัดเสวนาในครั้งนี้เกิดขึ้นจากการพิจารณาศึกษาเรื่อง มาตรการในการส่งเสริมอุตสาหกรรมภาพยนตร์ไทย ศึกษาถึงสถานการณ์และแนวโน้มของอุตสาหกรรมภาพยนตร์ไทย รวมทั้งการจัดทำข้อเสนอแนะในเชิงนโยบาย และการพัฒนากฎหมาย เพื่อจัดทำเป็นข้อเสนอแนะไปยังฝ่ายบริหาร อันจะเป็นการคุ้มครองผู้สร้างสรรค์ผลงานศิลปะในแขนงต่างๆ ต่อยอดอุตสาหกรรมสร้างสรรค์ของสื่อภาพยนตร์ไทย ให้เป็นซอฟต์พาวเวอร์หลักของประเทศไทยต่อไป